นี่ดู เด็กๆกำลังกินนมกัน พี่มีทองหัวล้านอยู่ตรงกลางนี่พี่เป๋าตุงอยู่ซ้าย นี่น้องถุงเงินไม่ลูกอ่อน มีตังมันกินไปแล้วตอนเนี้ย เหลือ3ตัว กำลังกินนมอยู่ถ้วยเดียวเนี่ย วันนี้ลงมากินด้วยกัน หัวโปงหัวเปียกกันหมดละ อย่าสะบัดสิลูก ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ หมดเดี๋ยวพ่อก็ชงให้ใหม่ ดูสิ เห็นน้องถุงเงินเนี่ย ถุงเงินแม่ลูกอ่อนเนี่ย ยังสะบัดโลกงาน ขึ้นโคมถ้วยเลย อยู่ตรงกลางอ่ะผัวเขานะครับ พ่อเด็กแฝด มีทองหัวล้าน มีทองหัวล้าน ขวาเนี่ยไอ้ซ้ายเนี่ย เป็นลุงเป๋าตุง ลุงเป๋าตุงสุดหล่อ ดูดิเปียกนมเปียกนมหมดละ ถุงเงินเนี่ยสะบัด โอ้ ค่อยๆกินโลก กินให้เอ็ม หมดแล้วก็พ่อชงให้ใหม่ กินนมกันหมดเลยวันนี้ กินพร้อมกันเนี่ยแย่งกันกินมัน